นี่อย่างงี้คุณเธอกดเบาไปหน่อย โอ้โหนี่หลายเทคแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่บ้านสวนทิพย์นะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะ เออเมื่อวานเรามาทานอาหารเช้าตรงนี้แล้วเราให้อาหารปลาตรงนี้เมื่อวานมันตรงกับวันหวยออกใช่ไหมคะ เราให้อาหารปลาไปสองถุงเองพอตกเย็นเราได้รับข่าวดีค่ะเราถูกโต๊ดค่ะนิดหน่อยวันนี้ก็เลยต้องมาให้อาหารปลาตามสัญญาที่เราให้ไว้กับปลาค่ะ เออวันนี้เราให้สิบถุงเลยนะคะ อ่าดูนะคะปลาเยอะแยะมากเลยค่ะเนี่ย โอ้เต็มเลย เป็นส่วนมากจะเป็นปลานิลนะคะ เอาใหม่อีกทีนึงทำนู้นนะหนึ่งสองสามปึ๊บเนี่ย ปลาเยอะมากก็เป็นบ่อใหญ่นะคะ
แสดงว่าปลาที่นี่ให้โชคที่นี่ชื่อ ร้านอาหารอะไรคะหรือว่าเป็นรีสอร์ท
เออ เป็นรีสอร์ทค่ะบ้านบ้านสวนทิพย์ค่ะ
ค่ะ
เอ๊
ก็จะมีพี่น้อยของเราคอยบริการหน้าตายิ้มแย้มนะคะ
เห็นไหมคะ พี่น้อย พี่น้อยเชิญหน่อยค่ะเชิญหน่อยขอสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะขอสัมภาษณ์ได้เลย เชิญค่ะพี่น้อยเชิญค่ะ
พี่น้อยพี่น้อยอ่าเปิดมานานหรือยังคะตรงนี้
ไม่เป็นไร เองเลย อ๋อปีนี้ปีที่สิบแล้วค่ะ
คิด ปีนี้ที่อ่าแนวแนวแนวเดิมทีคิดจะเปิดเป็นร้านอาหารเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายัง
เก้า เปิดด้วยตอนนี้โควิดก็หยุดค่ะ
อ๋อชช่วงนี้โควิดนะคะก็ยังมีลูกค้าเรื่อยๆนะคะพี่น้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามาทีไรเรามาจากสื่อเพื่อการท่องเที่ยวมาทีไรเราก็จะเจอพี่น้อยเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์เป็นทุกอย่างของที่ร้านคอยต้อนรับเราแบบยิ้มแย้มตื่นเช้าขึ้นมาก็ยิ้มกันแล้วค่ะให้มาทานอาหารเช้านี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าของคุณสารณีอ่านี่บ้านพักนะคะเนี่ยค่ะสีสันสวยงามราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ
พี่ไว้นี่ก่อนนะ
อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะจะมีสระน้ำแล้วก็อยู่ตรงริม
ห้านะพี่สิบห้า
อ่า
ปลาก็ไม่พอกินค่ะต้องเพิ่มเป็นสิบห้าถุงค่ะ
ทำไมไม่เอายี่สิบถุงเลยล่ะคะสองร้อยบาทเอง
อ่ะ เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆ
ทานให้อิ่มค่ะโชคดีนะคะกลับไปก็จะได้โชค
ปลารู้สึกว่าจะไม่อิ่มนะคะ
กลับไปโชคดีค่ะ เห็นไหมคะปลาที่นี่ตัวใหญ่นะคะ
กี่นั่นละกี่นาทีละ
ยี่
ปลาเยอะมากอันหนึ่งสองสามมี
สอง
มีปลาเลยนะปลาสุภาพด้วยนะคะปลาคาร์ฟ
อันนี้ปลาคาร์ฟ ปลาแรก
ปลาแรดเหรอคะปลาแรดยังไม่เห็นเลย
ปลาสวายค่ะ ปลาคาร์ฟ
เวลาพี่พูดปลาแรดแต่พี่ต้องมามองหนู
นะคะจบคลิปแค่
ปลา แรด นี่ค่ะแค่นี้นะคะ